สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทั้งพี่น้องชาวไทยและกับพี่น้องที่อยู่ทั้งต่างประเทศครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อน้ำมนต์ช่องคนตกปลาหาเห็ดครับในบรรยากาศตอนบ่ายโมงครับพี่น้อง ของวันที่2ตุลาคม2566ครับหลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อก็คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อครับผม ยากภารกิจยากเวียกยากงานก็เลยฝนก็ตกก็เลยบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับขออภัยหลายๆครับผม มื้อนี้มีเวลาก็เลยนี่ครับพี่น้องมากับคันไม้ไผ่คือเก่า พาพี่พาน้องมาเคาะปลากดตกปลากดตามลำห้วยคือเก่าครับผมพิกัดมื้อนี้ก็เป็นลำห้วยคาครับ ซึ่งอยู่ในเขตตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผมมาผู้เดียวครับแม่น้ำมนต์บ่ได้มานำเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้พ่อน้ำมนต์สิหมานบ่สิเป็นจังใดครับมื้อนี้ คันไม้ไผ่แต่ว่าทุ่นสีแดงเด้อครับมันจังเห็นชัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปลุ้นนำกันครับผม มาลองกันเลยครับพี่น้อง จุดแรกครับ เอา เห็นมาเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกแห้งมัน บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นมาเนาะตอนดึงขึ้นวัดขึ้นว่างหัน กะใส่พอดีทอดที่เก่าครับผมปลาลำห้วยนี่มีใส่ใหญ่ใส่น้อยปะปนกันครับ กดเหลืองครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับผม ปลดปลาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองย้อนเบิ่งอีกครับพี่น้องเงี้ยกะ เหลือคือเก่าครับในเบ็ด เนี่ยที่ใส่กับม้าหมักสูตรพ่อน้ำมูลสูตรมัวคือเก่าครับผมแต่ว่าก็กินดีอยู่ครับ สูตรมักเหงื่อมักม้ามกะ ไปเลื่อนเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง ลงไว้อยู่ครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งอีกครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง จักสิเป็นยังไงล่ะครับมื้อนี้ จังไดก็สิถ่ายทำให้ได้หลายที่สุดแล้วครับ ไปครับพี่น้อง บ่ได้เพิ่มเลยครับเดี๋ยวขยับจุดตกไปเรื่อยๆครับผมเคาะไปเรื่อยครับ ไปครับ ต่อแล้วแต่บ่ดึงจมครับพี่น้อง บ่ติดครับผม น่าสิเป็นปลาน้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับทุ่นเหยื่อขึ้นอีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวลองใหม่ครับพี่น้อง ดึงจมแต่บ่ติดครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับ เดี๋ยวลองจุดนี้กันครับพี่น้อง อุ้ย โอ้ย ดึงลงไปเลยแต่ว่าดึงไปติดง่าไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเช็คความคมของเบ็ดก่อนครับผม เปลี่ยนจุดใหม่ครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่นหลุดติดง่าไม้เบ็ดก็ติดง่าไม้ น่าสิ ปล่อยเมือกออกแล้วก็ เฮ็ดให้หมู่ระแวงแล้วพี่น้องไปครับเปลี่ยนจุดใหม่ครับผม ไม้นี่หกสุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างป่ามัน เดี๋ยวหาทางลงก่อนครับ นี่ก็เป็นห้วยคาคือกันครับพี่น้องแต่ว่าอยู่ส่วน ข้างบนเพิ่นครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ถอดบานนึงครับพี่น้อง น่าสิยังบ่อยู่ครับผม เอาทุนผมคือปิวไปเลยวันนี้พี่น้อง เอาขึ้นมาเบิ่งครับ ติดงาใหม่แล้วพี่น้องบัด ขออนุญาตปลดเบ็ดครับผม เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่ใส่เหยื่อใหม่เดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองใหม่ครับลองใหม่ครับ อุ้ยพอติดครับพี่น้อง นี่เอาไหมครับ วัดขึ้นมาแล้วบ่ติด ก็ยังดีก็วัดแล้วหลุดครับพี่น้องคันหลุดลงไปนี่อุ้ย เสียหายครับเพราะว่าเพิ่นปล่อยเมือกออก เตือนให้หมู่ระวังภัย เดี๋ยวลองมึงไหมครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องมาเลยครับผม นี่ ใส่พอดีทอดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็ใส่พอดีทอดแหละครับผมก็มีใหญ่แน่น้อยแน่สลับกันครับเพราะว่ามัน ห้วยนี่มันมีหลายรุ่นครับพี่น้องเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มันบ่แม่นคลองครับเป็นห้วยค่าห้วยน้อยครับผม ก็พอดีทอดอยู่ครับปลากดเหลืองน้อยครับผม เหยื่อก็เกือบเบิดเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับเปลี่ยนเหยื่ออันใหม่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวลองมืออีกครับพี่น้อง ว่าจะมีตัวอีกไหม ลุ้นกันครับ คือเงียบแทนละเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง กำลังเว้าว่าเงียบมาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไงก็ตัววังหันอยู่ครับหน่อยนึง กำลังว่าคือเงียบเทเนาะผมว่า กินเสยครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาเด้อครับผม เบ็ดกับ ติดงาใหม่อยู่เทิงครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาข้าวนึงครับ มาลองไหมครับพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไงยังบ่ทันพอบันไดเด้อครับพี่น้องพอได้ใส่พอดีทอดครับผม เอา เนี่ยติดงามาอีกแล้วครับ ทอดปลาตำบักหุ่งแซ่บๆครับมื้อแลง ตัวงามอยู่ครับ ขออนุญาตปลดปลาเด้อครับผม อาจสิบ่ได้ปลดปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลงจักสิได้เฮ็ดเวียกจักสิได้กรีดยางบ่ดอกพี่น้อง จังไดพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ปลายน้ำก็เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของเด้อครับผมคนต้นน้ำคือพ่อน้ำมนต์นี่ก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านครับ เป็นหยังคือว่าต้นน้ำว่าติ <coughs> ก็เป็นต้นน้ำ ทั้งลำโดมน้อยครับพี่น้องลำโดมน้อยก็จะไหลลงเขื่อนสิรินธรครับผม สิรินธรก็พุ่นละพี่น้องปล่อยลงมูลพุ่นละครับผมแม่น้ำมูล พ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่ในเขตเมืองหรือว่าอยู่ไสกะสร้างที่ว่าอยู่ใกล้ห้วยใกล้ห้องใกล้น้ำใกล้หยังกะ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อครับผมไปพี่น้องตกปลาอีกครับ เทื่อหมานตื้มกันครับ เอาซ้ำอีกครับพี่น้องเทื่อมีโตอีกครับผม ลองเบิ่งอีกครับ มือซ้ายถือกล้องมือขวาจับคันเบ็ดเด้อพี่น้องอาจสิสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม คือเงียบแต่เนาะเบิดแล้วบ่พี่น้อง ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นจากห้วยจากฮ่องแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วครับผมเกือบสิ5 โมงแล้วเกือบสิ17 นาฬิกาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่ออยู่หม่องจอดรถครับผมเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้อง เก็บผักกระถินไปกินกับตำบักหุ่งทอดปลามื้อแลงนำครับ ไปครับพี่น้องขึ้นจากห้องกันครับผมหกแห้งต้องหมุนไปเด้อพี่น้องพุ่น ไม้ผมนี่ไม้ทรหด <laughs> ไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับผมปลากดล้วนๆครับ แล้วก็นี่ผักกระถินอ่อนๆครับผม ผักกระถินมีแล้วปลากดมีแล้ว เหลือแต่ยำบักฮุงครับมื้อแลง ยำบักฮุงกรอบๆมีไว้แล้วครับบักฮุง 2-3 หน่วยอยู่บ้านเดี๋ยวสิไปยำให้แม่น้ำมนต์เพิ่นตำให้กินครับผม ทอดปลาตำบักฮุง กับผักกระถินอ่อนๆเมนูมื้อแลงนี่สุดยอดอยู่แล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ ได้กับข้าวอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับผมมาผู้เดียวก็ถือว่าพอได้แล้วแลงอยู่ครับ ครับบัดนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องที่ได้พาพ่อแม่พี่น้องกลับเข้าบ้านพุ่นละครับผม ค่ำแห้งแล้วพี่น้องใกล้สิ5 โมงนะสิ5 โมงแล้วล่ะครับ ก็ถือว่าหมานถือว่าแล้วแลงอยู่ครับผมเพราะว่าห้วยนี่ก็ มีคนหาหลายครับพี่น้องทั้งเบ็ดธรรมดาเบ็ดฝรั่ง ใส่ตุ่มใส่โตงมีทุกรูปแบบครับห้วยคา ก็ถือว่าหมานพอแล้วแลงครับผม จังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เขามาเมนให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ก็คือสิไหวส่ำนี้แหละครับพี่น้องคือสิหมานส่ำนี้แหละครับค่ำแล้วก็สิได้โง่โค้งเข้าบ้านแล้วครับผม จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีเงินใช้สู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าไข้ครับได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ